สวัสดีครับท่านผู้ฟังกับผมรองศาสตราจารย์สงบเชื้อทอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันพลอากาศตรีหญิงกัญจนาสิงหพานิชเชื้อทองค่ะ
วันนี้จะได้พูดถึงเรื่องอุเบกขาบารมี เมื่อพระพุทธเจ้าทรงเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์พระนามว่าพระมหานารทกัสสปะ ในอรรถกถามหานารทกัสสปะชาดกต่อจากครั้งที่แล้วโดยมีข้อความดังต่อไปนี้
พระศาสดาเมื่อจะทรงประกาศความนั้นจึงตรัสว่า พระนางรุจาราชธิดา ยังพระเจ้าอังคติราชชนกนาถให้ทรงยินดี พระราชกุมารีผู้มีวัดอันดีงาม กราบทูลทางสุคติแก่พระชนกนาถประหนึ่งบอกทางให้แก่คนหลงทาง และได้กราบทูลข้อธรรมะถวายโดยนัยยะต่างๆด้วยประการฉะนี้แล บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอิเจวังความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระราชกัญญานั้นทรงยังพระราชบิดาให้ทรงยินดี ด้วยถ้อยคำอันไพเราะเห็นปานนี้ด้วยประการฉนี้ ทูลบอกทางสุคติแก่พระชนกนาถนั้น เหมือนคนบอกหนทางแก่คนหลงทางฉะนั้น และเมื่อจะทรงกล่าวธรรมะแก่พระชนกนาถนั้นแหละ ได้ทรงกล่าวสุจริตธรรมโดยนัยยะต่างๆพระนางรุจาราชธิดา ได้ทูลเล่าถึงชาติที่ตนเกิดมาแล้วในอดีต และแสดงธรรมะถวายแก่พระชนกนาถ ตั้งแต่เช้าตลอดคืนยังรุ่งแล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ พระองค์อย่าทรงถือถ้อยคำของคนเปลือยกายผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิเลย โลกนี้มีโลกหน้ามีสมณพราหมณ์มีผลของความดีความชั่วก็มี ขอพระองค์จงทรงเชื่อคำของกัลยาณมิตรเช่นกระหม่อมฉันกล่าวนี้เถิด อย่าได้ทรงแล่นไปในที่มิใช่ท่าเลย แม้เมื่อพระนางรุจาราชธิดากราบทูลถึงอย่างนี้ ก็ไม่อาจจะปลดเปลื้องพระชนกนาถจากมิจฉาทิฏฐิได้ ส่วนพระเจ้าอังคติราชทรงสดับวาจาอันไพเราะของพระราชธิดานั้นแล้ว ทรงปลื้มพระราชหฤทัย จริงอยู่ มารดาบิดาย่อมรักเอ็นดูถ้อยคำของบุตรที่รัก แต่คำพูดนั้น หาทำให้บิดาละมิจฉาทิฏฐิได้ไม่ แม้ชาวพระนครก็ลือกระฉ่อนกันว่า พระนางรุจาราชธิดาทรงแสดงธรรม หวังจะให้พระชนกละมิจฉาทิฏฐิ มหาชนพากันดีใจว่า พระราชธิดาเป็นบัณฑิตปลดเปลื้องมิจฉาทิฏฐิพระชนกได้แล้ว จักถึงความสวัสดีแก่ชาวพระนครทั้งหลาย พระนางรุจาราชธิดา เมื่อไม่อาจปลุกพระชนกให้ตื่นได้ ก็ไม่ทรงละความพยายามเลย ทรงดำริหาช่องทางต่อไปว่า จักหาอุบายอย่างใดอย่างหนึ่ง มากระทำความสวัสดีแก่พระชนก และประคองอัญชลีกรรม ขึ้นเหนือพระเศียร นมัสการทิศทั้งสิบ แล้วทรงอธิษฐานว่า ในโลกนี้ย่อมมีสมณพราหมณ์ผู้ตั้งอยู่ในธรรม มีท้าวโลกบาล ท้าวมหาพรหมเป็นผู้บริหารโลก ข้าพเจ้าขอเชิญท่านเหล่านั้นมาปลดเปลื้องมิจฉาทิฏฐิของพระชนกนาถของข้าพเจ้า ด้วยกำลังตน เมื่อพระคุณพระชนกนาถไม่มี ขอเชิญด้วยคุณ ด้วยกำลังและด้วยความสัตย์ของข้าพเจ้า จงมาช่วยปลดเปลื้องความเห็นผิดนี้ จงได้มาทำความสวัสดีแก่สากลโลก ในกาลนั้น พระโพธิสัตว์ได้เป็นมหาพรหม นามว่านารทะ ก็ธรรมดาพระโพธิสัตว์มีอัธยาศัยใหญ่ด้วยเมตตาภาวนา เที่ยวตรวจดูโลกตามกาลอันสมควร เพื่อจะดูเหล่าสัตว์ผู้ปฏิบัติดีและปฏิบัติชั่ว ในวันนั้นทรงตรวจดูโลกเห็นพระนางรุจาราชธิดานั้น กำลังนมัสการเหล่าเทวดาผู้บริหารโลก เพื่อจะปลดเปลื้องพระชนกนาถจากมิจฉาทิฏฐิ จึงมาดำริว่า คนอื่นเว้นเราเสีย ย่อมไม่สามารถเพื่อจะปลดเปลื้องมิจฉาทิฏฐิพระเจ้าอังคติราชนั้นได้ วันนี้เราควรจะไปกระทำการสงเคราะห์ราชธิดา และกระทำความสวัสดีแก่พระราชาพร้อมด้วยบริวารชน แต่จะไปด้วยเพศอะไรดีหนอ เห็นว่า เพศบรรพชิตเป็นที่รักเป็นที่เคารพ มีวาจาเป็นที่เชื่อฟังยึดถือของพวกมนุษย์ เพราะฉะนั้นเราจะไปด้วยเพศบรรพชิต ครั้นตกลงใจชะนี้แล้ว ก็แปลงเพศเป็นมนุษย์ มีวรรณะดังทองคำ น่าเลื่อมใส ผูกชฎามณฑลอันงามจับใจ ปักปิ่นทองไว้ในระหว่างชฎา นุ่งผ้าพื้นแดงไว้ภายใน ทรงผ้าเปลือกไม้ย้อมฝาดไว้ภายนอก กระทำเฉวียงบ่าผ้าหนังเสือ อันแล้วไปด้วยเงิน ซึ่งขลิบด้วยดาวทอง แล้วเอาภิกขาภาชนะทอง ใส่สาแหรก อันประดับด้วยมุกดาข้างหนึ่ง เอาคนโทน้ำแก้วประพาน ใส่ในสาแหรกอีกข้างหนึ่ง เสร็จแล้วก็ยกคานทอง อันงามงอนขึ้นวางเหนือบ่า แล้วเหาะมาโดยอากาศ ด้วยเพศแห่งฤาษีนี้ ไพโรจน์โชติช่วง ประหนึ่งพระจันทร์เพ็ญ ลอยเด่นบนพื้นอากาศ เข้าสู่พื้นใหญ่แห่งจันทกะปราสาท ได้ยืนอยู่ณเบื้องพระพักตร์พระเจ้าอังคติราช พระศาสดาเมื่อจะทรงประกาศความนั้นจึงตรัสว่า ในกาลนั้นนารทมหาพรหมตรวจดูชมพูทวีป ได้เห็นพระเจ้าอังคติราชผู้ทรงมีความเห็นผิด จึงมาจากพรหมโลกถึงถิ่นมนุษย์ ลำดับนั้น นารทมหาพรหม ได้ยืนอยู่ที่ปราสาทเบื้องพระพักตร์แห่งพระเจ้าวิเทหราช ก็พระนางรุจาราชธิดาเห็นนารทฤาษีนั้นมาถึงจึงนมัสการ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอวันทถะ ความว่าพระนางรุจาราชธิดานั้นทรงยินดีร่าเริงว่า ท้าวเทวราชนั้นจักมาทำความกรุณา ในพระชนกนาถของเรา ด้วยความอนุเคราะห์แก่เราดังนี้ จึงน้อมกายลงนมัสการนารทมหาพรหม เหมือนต้นกล้วยทองที่ถูกลมพัดต้องฉะนั้น ฝ่ายพระราชา พอเห็นนารทมหาพรหมถูกเดชแห่งพรหมคุกคามแล้ว ไม่สามารถจะทรงดำรงอยู่บนราชอาสน์ของพระองค์ได้ จึงเสด็จลงจากราชอาสน์ ประทับยืนอยู่ที่พื้น แล้วตรัสถามพระนารทะถึงเหตุที่เสด็จมา และนามและโคตร พระศาสดาเมื่อจะทรงประกาศความนั้นจึงตรัสว่า ครั้งนั้น พระราชาทรงหวาดพระทัยเสด็จลงจากราชอาสน์ เมื่อจะตรัสถามนารทฤาษี ได้ตรัสพระดำรัสนี้ว่า ท่านมีผิวพรรณงามดังเทวดา ส่องรัศมีสว่างไสวไปทั่วทิศดังพระจันทร์ ท่านมาจากไหนหนอ ข้าพเจ้าถามแล้ว ขอท่านจงบอกนามและโคตรแก่ข้าพเจ้า คนในมนุษยโลกย่อมรู้จักท่านอย่างไรหนอ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าพยมหิตมานะโสได้แก่ เป็นผู้มีจิตคิดกลัว บทว่า กุโตนุ ความว่า พระราชาทรงสำคัญว่า ผู้นี้ชรอยว่าเป็นวิชาธรบ้างหรือหนอ จึงไม่ทรงไหว้เลยถามอย่างนี้ ลำดับนั้นนารทฤาษีคิดว่า พระราชานี้สำคัญว่าปรโลกไม่มี เราจะถามเฉพาะปรโลกแก่พระราชานั้นก่อน ดังนี้แล้วจึงกล่าวคาถาว่า อาตมภาพมาจากเทวโลกเดี๋ยวนี้เอง ส่องรัศมีสว่างจ้าไปทั่วทิศดังพระจันทร์ มหาบพิตรตรัสถามแล้ว อาตมภาพขอถวายพระพรนามและโคตรให้ทรงทราบ คนทั้งหลายเขารู้จักอาตมภาพโดยนามว่านารทะ และโดยโคตรว่ากัสสปะ ลำดับนั้น พระเจ้าอังคติราชทรงพระดำริว่า เรื่องปรโลกเราจักไว้ถามภายหลัง เราจะถามถึงเหตุที่เธอได้ฤทธิ์เสียก่อน แล้วจึงตรัสคาถาว่า สันฐานของท่าน การที่ท่านเหาะไป และยืนอยู่บนอากาศได้ น่าอัศจรรย์ ดูก่อนท่านนารทะ ข้าพเจ้าขอถามความนี้กับท่าน เออ เพราะเหตุอะไรท่านจึงมีฤทธิ์เช่นนี้ ลำดับนั้น ท่านนารทะฤาษีจึงทูลว่า คุณธรรมสี่ประการนี้คือ สัจจะหนึ่ง ธรรมะหนึ่ง ธรรมะหนึ่ง จาคะหนึ่ง อาตมภาพได้ทำไว้ในภพก่อน เพราะคุณธรรมที่อาตมภาพเสพมาดีแล้วนั้นนั่นแล อาตมภาพจึงไปไหนๆได้ ตามความปรารถนาเร็วทันใจ บรรดาบทเหล่านั้น บทว่าสัจจังได้แก่วจีสัจจะ บทว่าธัมโมจะ ได้แก่สุจริตธรรมสามประการ และฌานธรรมอันเกิดแต่การบริกรรมกสิณ บทว่าธัมโม ได้แก่การฝึกอินทรีย์ บทว่าจาโค ได้แก่การสละกิเลสและการสละไทยธรรม ด้วยบทว่า ปกตาปุราณา ท่านแสดงว่าเราได้กระทำไว้ในภพก่อน บทว่าเตเหวะธัมเมหิ สุเสวิเตหิ ความว่าด้วยคุณธรรมทั้งปวงนั้น ซึ่งอาตมภาพได้เสพดีแล้ว คือได้อบรมมาแล้ว บทว่ามโนชโว แปลว่าเร็วทันใจ บทว่าเยนะกามังคโตสมิ ความว่าอาตมภาพจะไปในแดนของเทวดา และแดนของมนุษย์ได้ตามความปรารถนา แม้เมื่อพระโพธิสัตว์กราบทูลอย่างนี้ พระเจ้าอังคติราชก็ไม่ทรงเชื่อปรโลก เพราะทรงยึดถือมิจฉาทิฏฐิเสียมั่นดีแล้ว จึงตรัสคาถาว่า ผลของบุญมีอยู่หรือ แล้วจึงตรัสคาถานี้ว่า เมื่อท่านบอกความสำเร็จแห่งบุญ ชื่อว่าท่านบอกความอัศจรรย์ ถ้าแลเป็นจริงอย่างที่ท่านกล่าว ดูก่อนท่านนารทะ ข้าพเจ้าขอถามเนื้อความนี้กับท่าน ข้าพเจ้าถามแล้ว ขอท่านจงพยากรณ์ให้ดี นารทะฤาษีจึงทูลว่า ขอถวายพระพร ข้อใดพระองค์ทรงสงสัย เชิญมหาบพิตรตรัสถามข้อความนั้นกับอาตมภาพเถิด อาตมภาพจะถวายวิสัชนา ให้มหาบพิตรทรงสิ้นสงสัย ด้วยนัยยะ ด้วยญายธรรม และด้วยเหตุทั้งหลาย พระเจ้าอังคติราชตรัสถามว่า ดูก่อนท่านนารทะ ข้าพเจ้าขอถามเนื้อความนี้กับท่าน ท่านถูกถามแล้ว อย่าได้กล่าวมุสากะข้าพเจ้า ที่คนพูดกันว่าเทวดามี มารดาบิดามี ปรโลกมี นั้นเป็นจริงหรือ พระนารทฤาษีจึงกราบทูลว่า ที่เขาพูดกันว่า เทวดามี มารดาบิดามี และปรโลกมีนั้นเป็นจริงทั้งนั้น แต่นรชนผู้หลงงมงาย ใคร่ในกามทั้งหลาย จึงไม่รู้ปรโลก พระเจ้าอังคติราชได้ทรงสดับดังนั้น จึงทรงพระสวนตรัสว่า ที่อยู่ในปรโลกของเหล่าสัตว์ผู้ตายไปแล้วก็ต้องมี ท่านจงให้ทรัพย์ห้าร้อยกหาปณะแก่ข้าพเจ้าในโลกนี้ ข้าพเจ้าจะใช้ให้ท่านหนึ่งพันกหาปณะในปรโลก ลำดับนั้น พระโพธิสัตว์เมื่อจะกล่าวติเตียนในท่ามกลางบริษัทจึงทูลว่า ถ้าอาตมาภาพรู้ว่า มหาบพิตรทรงมีศีล ทรงรู้ความประสงค์ของสมณพราหมณ์ อาตมาภาพก็จะให้มหาบพิตรทรงยืมสักห้าร้อย แต่มหาบพิตรหยาบช้า ทรงจุติจากโลกนี้แล้ว จะต้องไปอยู่ในนรก ใครจะไปทวงทรัพย์พันหนึ่งในปรโลกเล่า ผู้ใดในโลกนี้เป็นผู้ไม่มีศีลธรรม ประพฤติชั่ว เกียจคร้าน มีกรรมอันหยาบช้า บัณฑิตทั้งหลายย่อมไม่ให้หนี้ในผู้นั้น เพราะจะไม่ได้ทรัพย์คืนจากคนเช่นนั้น ส่วนบุคคลผู้ขยันหมั่นเพียร มีศีล รู้ความประสงค์ คนทั้งหลายรู้แล้ว ย่อมเอาโภคทรัพย์มาเชื้อเชิญเอง ด้วยคิดว่าผู้นี้ทำการงานเสร็จแล้ว พึงนำมาใช้ให้ พระเจ้าอังคติราช อันพระนารทฤาษีกล่าวข่มขู่ด้วยประการฉนี้ ก็หมดปฏิภาณที่จะตรัสโต้ตอบ มหาชนต่างพากันร่าเริงยินดี เล่าลือกันทั่วพระนครว่า วันนี้ท่านนารทฤาษีผู้เป็นเทพมีฤทธิ์มาก ปลดเปลื้องมิจฉาทิฏฐิพระเจ้าอยู่หัวได้ ด้วยอานุภาพของพระมหาสัตว์ ชนชาวมิถิลาผู้อยู่ไกลแม้ตั้งโยชน์ ก็ได้ยินพระธรรมเทศนาของพระมหาสัตว์ในขณะนั้นสิ้นด้วยกันทุกคน ลำดับนั้น พระมหาสัตว์จึงคิดว่า พระราชานี้ยึดมิจฉาทิฏฐิเสียมั่นแล้ว จำเราจะต้องคุกคามด้วยภัยในนรก ให้ละมิจฉาทิฏฐิแล้ว ให้ยินดีในเทวโลกอีกภายหลัง ดังนี้แล้ว จึงกราบทูลว่า ขอถวายพระพร ถ้าพระองค์ยังไม่ละทิฏฐิไซก็จักต้องเสด็จสู่นรก ซึ่งเต็มไปด้วยทุกขเวทนา แล้วเริ่มกล่าวนิรยคาถาว่า ขอถวายพระพร มหาบพิตรเสด็จไปจากที่นี้แล้ว จักทอดพระเนตรเห็นพระองค์เองอยู่ในนรกนั้น ซึ่งถูกฝูงกา รุมยื้อแย่งฉุดคร่าอยู่ ใครเล่าจะไปทวงทรัพย์พันหนึ่งในปรโลกกับมหาบพิตรผู้ตกอยู่ในนรก ถูกฝูงกา ฝูงแร้ง ฝูงสุนัขรุมกัดกิน ตัวขาดกระจัดกระจาย เลือดไหลโทรม ก็แลครั้นพระนารทฤาษีพรรณนาถึงนรกอันเต็มไปด้วยฝูงกาและนกเขาแก่เท้าเธอแล้ว จึงกราบทูลว่า ถ้าพระองค์ไม่ไปเกิดในที่นั้น ก็จะบังเกิดในโลกันตนรก เพื่อจะทูลชี้แจงโลกันตนรกนั้นถวาย จึงกล่าวคาถาว่า ในโลกันตนรกนั้นมืดที่สุด ไม่มีพระจันทร์และพระอาทิตย์ โลกันตนรกนั้นมืดตื้ออยู่ทุกเมื่อ น่ากลัว กลางคืนกลางวันไม่ปรากฏ ผู้ต้องการทรัพย์คนไรเล่า จะพึงเที่ยวไปในสถานที่เช่นนั้นได้ ครั้นท่านนารทฤาษีพรรณนาโลกันตนรกนั้นถวายแล้ว จึงทูลชี้แจงต่อไปว่า ขอถวายพระพร ถ้าพระองค์ยังไม่ทรงละมิจฉาทิฏฐิ ก็จะต้องได้รับทุกขเวทนาแม้อื่นๆอีกไม่สิ้นสุด แล้วกล่าวคาถานี้ว่า ในโลกันตนรกนั้น มีสุนัขอยู่สองเหล่า คือด่างเหล่าหนึ่ง ดำเหล่าหนึ่ง ล้วนมีร่างกายกำยำล่ำสัน แข็งแรง ย่อมพากันมากัดกินผู้ที่จุติจากมนุษย์ในโลกนี้ ไปตกอยู่ในโลกันตนรกด้วยเขี้ยวเหล็ก ใครเล่าจะไปทวงทรัพย์พันหนึ่งในปรโลกกับมหาบพิตรผู้ตกอยู่ในนรก ถูกสุนัขอันทารุณไร้กาจนำทุกข์มาให้ รุมกัดกินตัวขาดกระจัดกระจาย เลือดไหลโสมได้ และในนรกอันร้ายกาจ พวกนายนิรยบาลชื่อกาลูปกาละผู้เป็นข้าศึก พากันเอาดาบและหอกอันคมกริบ ทิ่มแทงนรชนผู้ทำกรรมชั่วไว้ในภพก่อน ใครเล่าจะไปทวงทรัพย์พันหนึ่งในปรโลกกับมหาบพิตรผู้ถูกทิ่มแทงที่ท้องที่สีข้าง พระอุทรพรุน วิ่งวุ่นอยู่ในนรก ตัวขาดกระจัดกระจาย เลือดไหลโสมได้ ในโลกันตนรกนั้นมีหาฝนต่างๆชนิด คือ หอก ดาบ แหลน หลาว มีประกายวาว ดังถ่านเพลิง ตกลงบนศีรษะ สายอัศนีศิลาอันแดงโชน ตกต้องสัตว์นรกผู้มีกรรมหยาบช้า และในนรกนั้นมีลมร้อนยากจะทนได้ สัตว์ในนรกนั้นย่อมไม่ได้รับความสุขแม้แต่น้อย ใครเล่าจะพึงไปทวงทรัพย์พันหนึ่งในปรโลกกับมหาบพิตรซึ่งทรงกระสับกระส่ายวิ่งไปมาหาที่ซ่อนเร้นไม่ได้ ใครเล่าจะไปทวงทรัพย์พันหนึ่งในปรโลกกับมหาบพิตรผู้ถูกเทียมในรถวิ่งไปวิ่งมาต้องเหยียบแผ่นดินอันลุกโพลงถูกแทงด้วยประตักอยู่ได้ ใครเล่าจะไปทวงทรัพย์พันหนึ่งในปรโลกกับมหาบพิตรซึ่งทนไม่ได้ วิ่งไปขึ้นภูเขาอันดาษไปด้วยกวากกรด ลุกโชนน่าสยดสยองอย่างยิ่งตัวขาดกระจัดกระจายเลือดไหลโสมได้ ใครเล่าจะไปทวงทรัพย์พันหนึ่งในปรโลกกับมหาบพิตร ซึ่งต้องวิ่งเหยียบกองถ่านเพลิงเท่าภูเขาลุกโพลงน่ากลัวมีตัวไฟไหม้ทนไม่ไหว ร้องครวญครางอยู่ได้ ต้นงิ้วสูงเทียมเมฆเต็มไปด้วยหนามเหล็กคมกริบ กระหายเลือดคน หญิงผู้ประพฤติล่วงสามี และชายผู้กระทำชู้กับภรรยาของผู้อื่น ถูกนายนิรยบาล ผู้ทำตามคำสั่งของพระยายม ถือหอกไล่ทิ่มแทงให้ขึ้นต้นงิ้วนั้น ใครเล่าจะไปทวงทรัพย์จำนวนนั้นกับมหาบพิตรซึ่งต้องขึ้นต้นงิ้วในนรก เลือดไหลเปรอะเปื้อนมีกายเหี้ยมเกรียม หนังปอกเปิกกระสับกระส่ายเสวยเวทนาอย่างหนัก ใครเล่าจะไปขอทรัพย์จำนวนเท่านั้นกับพระองค์ผู้หอบแล้วหอบอีกอันเป็นโทษของบุพกรรม หนังปอกเปิกเดินทางผิดได้ ต้นงิ้วสูงเทียมเมฆเต็มไปด้วยใบเหล็กคมกริบกระหายเลือดคน ใครเล่าจะไปทวงทรัพย์พันหนึ่งในปรโลกกมหาบพิตรซึ่งขึ้นอยู่บนต้นงิ้วนั้น ก้าวไปเหยียบใบเหล็กอันคมดังดาบ ก็ถูกใบงิ้วอันคมนั้นบาดมีตัวขาดกระจัดกระจายเลือดไหลโสมได้ ใครเล่า จะไปทวงทรัพย์จำนวนเท่านั้นกับมหาบพิตรซึ่งเดินหนีออกจากขุมนรกไม้งิ้วมีใบเป็นดาบ ไปพลัดตกลงในแม่น้ำเวตรณีได้ แม่น้ำเวตรณีน้ำเป็นกรดเผ็ดร้อนยากที่จะข้ามได้ ดาดาษไปด้วยโบเหล็กใบคมกริบไหลอยู่ ใครเล่าจะไปทวงทรัพย์นั้นกับมหาบพิตรซึ่งมีตัวขาดกระจัดกระจายเปรอะเปื้อนไปด้วยโลหิต ลอยอยู่ในเวตรณีนาทีนั้นหาที่เกาะมิได้ จบนิรยกัน